Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus Toyota Corolla Cross กาแฟอาราบัส เอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ Lazada
ครับผมยังอยู่กับปั้นหอยนะครับในรายการ Hollywood Game Night Thailand ครับผม
ครับผม
เมื่อกี้ต้องขอบคุณบูมกับแพทมากนะฮะที่ปิดรายการช่วงที่แล้วแทนพวกเราสองคนนะฮะ
สลับไหมลองสลับไหมล่ะ
เออไม่ได้ครับมันค่าตัวมันไม่เท่ากันนะฮะก็ต้องโทษนะ
เกมต่อไปเนี่ยเราต้องการ เขาเรียกว่าพลังแบบว่าความสดชื่นต้องใช้ความกระปี้กระเป๋ากันสักหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเกมเกมนี้สนับสนุนโดยอาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ครับผม จัสตินฮะ อาราบัสเชิญฮะนี่บาริสต้าของเราแจกเลย อันนี้ดีอันนี้ดี นี่คือกาแฟนะฮะที่ผสมผสานได้อย่างลงตัวระหว่างความเข้มของเอสเปรสโซ่และความหอมสดชื่นของน้ำมะพร้าวแท้นะครับอาราบัสนะครับกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้เนี่ยรสชาติกลมกล่อมหอมเข้มนะครับสดชื่นแตกต่างไม่เหมือนใครเลยสั่งได้เลยนะครับสองช่องทางตามนี้เลยนะฮะเป็นไงครับแพท
อร่อยอร่อย
หูอร่อย
เอาละฮะดื่มกันไปจนตื่นตัวกันมามากแล้วนะครับผม
กระปี้กระเป๋า
เป็นไงฮะ
ซานิ
คะ
ขอดูความกระปี้กระเป๋าหน่อย โอเคโอเคเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 ความกระปี้กระเป๋าแบบวงการเนี่ยมันโอเคแล้ว นี่เหรอเราไม่ค่อยอ่ะพวกเราใครเห็นก็ธรรมดาถูกไหม
เออ
ขอดูความกระปี้กระเป๋าคุณสักนิดหนึ่งเออไม่ได้แกล้ง
ลองดู
โอ้ไม่น่าใส่หน้ากากเลยอะสวย
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ
ดนตรีมา อะไร อะไร
อะไร
ปัญจานอะไร
คนทางบ้านเขาอยากดูไงปั้น
เออ
คือผมรู้ว่าในใจเขาอ่ะเขาเขาอายผมก็ปกป้องเขา
ปั้นปั้นเอาจริงปั้นเอาจริงอะเนี่ยเอาจริงเอาจริงอะเนี่ยเอาจริง ปั้นเอาจริงเนี่ย
ใช่
พี่ว่าเอาจริง
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆกระปี้กระเป๋ากันแล้วอ่ะเริ่ม
ไปกับเกมนี้เลยนะครับดวลใบ้ไร้มือ เกมที่สี่นะครับโดนใบ้ไร้มือนะครับเกมนี้นะครับตัวแทนนะฮะจะต้องออกมานะครับโดนมัดมือนะครับแล้วก็ใบ้นะครับคำใบ้ที่ผมอ่ะให้ดูนะฮะใบ้โดยที่ไม่ออกเสียงนะครับ
อ่า แต่ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเป็นท่านคณะกรรมการแล้วกันคราวนี้ผมจะบอกว่าเฮ้ยถูกถูกแล้วเปลี่ยนคำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำหน้าที่ตรง
ได้ครับ
ได้เลยครับ
นี้ให้
เอาละครับหัวหน้าทีมทั้งสองทีมนะครับเชิญประจำที่ทางด้านนี้ก่อนนะฮะและลูกทีมมาทางนี้เลยครับ
ผมขออนุญาตเอง
เอาละครับเชิญอุปกรณ์มัดมือของเราออกมาเลย
แพท
หัวหน้าทีมทั้งคู่พร้อมนะครับคนใบ้ก็พร้อมแล้วนะครับหมวดพยัญชนะมอม้านะครับ
จ้า จ้า
ใบ้แบบไม่มีเสียงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ นี่ครับ
ไป
เมื่อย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 
ถูกต้องครับ ต่อเลยฮะต่อเลย
นี่ครับ
ผมจะนับตรงที่ยืนแล้วค่อยได้นะ
มุดมุดมุด
มุดหมอบหมอบหมอบ
มุดถูกต้องครับ
คำนี้ครับ
มอนมอน
มอง
มอนครับถูกครับ คุณเมรินได้ครับ
คำนี้ครับ
มือมือมือปืน ไม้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 
ไม่ใช่ไหม
มะพร้าวมะพร้าว
มะพร้าวถูกต้องครับคุณโอครับ
เอาละครับ
ต้องถึงจุดก่อนนะครับต้องถึงจุด
ตายเมื่อย
นักเลงออกทางนักเลงอ่ะ
เหมือนพวกญี่ปุ่นเป็นแก๊งเป็นแก๊ง
เป็นแก๊งเป็นแก๊ง
หัวหน้าหัวหน้า
เป็นแก๊ง
มามา
แก๊ง มาอะไร
มาเฟียมาเฟียมาเฟีย
มาเฟียถูกต้องครับคุณโอครับ มาครับมามานะครับมามานะครับมาแล้วครับคนนี้โอ้ยตายแล้วชัดมาก สันนี้ชัดมาก
ชัดมากครับเอาทีละคำก็ได้ครับเห็นอะไรเห็นอะไร
วาย มือมือ
ชัดมากครับรัดชัดมากเลยครับ
เด่นเฮ้ย
ท่าท่าดูท่าดูท่า
เด่น ไอ้เด่น
งู
มีคำว่างู
งูถูกครับ
งู
งูอะไรฮะ
เมียงู
ถูกครับมามาฮะ ต่อไปฮะต่อไปฮะมอม้านะครับมอม้า
มวย
มวยอะไรฮะ
มวยมวยมวย
มวยอะไรฮะ
มวยป้า
มวยปั้ม
มวยปั้มถูกต้องครับคุณ ปุรินฮะ
เชี่ยเหนื่อยจังวะ
แม่มด
ไม่มองมา
มอม้าแม่มดไงมอม้าแม่มดไง
มอม้าเนี่ยหน้าตา
มายากลมายากล
มามามา
มายากลถูกต้องครับ
อะไรอ่ะ
โอ้โหมอม้าครับ มอม้า
ม็อบถูพื้น
ไม่ใช่มอส มอสตรงไหน
หมุน
มือปืน
หมุน
เป็นการละเล่นเป็นการละเล่น
ไอ้หมอนซ่อนผ้า
หมดถูกครับ หมดแล้วนะฮะ โอ้โห
เป็นไง
เฮ้ย
เหนื่อยวะ
ยากเหมือนกันนะผมว่าหมวดนี้หมวดนี้
แล้วไม่ใส่แมสด้วย
ยากยากยาก
ยากนะ
ยากพี่
ครับ
หลายอย่างนะใบ้ชัดมากนะ
มามาเฟียเนี่ยจะใบ้ใบ้ยังไงวะ
เออ
อะไรนะ
ยากยากยากมีมามีเมื่อยมีมุดมีเมินมีมะพร้าวมะพร้าวนี่ชี้อาราบัสเราได้เลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับหมวดต่อไปนะครับเป็นหมวดพยัญชนะปอปลาซึ่งทั้งสองทีมนะครับต้องเอามือมัดไว้ข้างหลังนะครับผมใช้อุปกรณ์อันเดิม
จ้ะ
<laughs> พร้อมแล้วนะครับ
ปอปลานะ
นี่ครับ
ปอปลา
ปอปลานะปอปลานะ
ปอปลานะฮะให้ถึงจุดก่อนนะฮะ
ปลา เป็ด
ไม่ใช่เป็ด
อะไรอ่ะ
สัญลักษณ์อย่างนั้นเลยปอบปอบถูกฮะ
ปืน ปืน ปืนปืนปืน
ป้อนถูกฮะคุณโอฮะ
โอ้โหยาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชัดมากชัดมาก
ปีศาจปีศาจ
ชัดมากอันนี้ชัดมาก
ปี
ถอดรองเท้าไปถอดรองเท้า
อันนี้ชัดมาก
ปรือปรือปรือ
ไม่ใช่ชัดเลยชัดเลยเหมือนใคร
ป้าป้าป้า
ไม่ใช่ป้าไม่ใช่ป้า
ทำเป็ด
ไม่ใช่แทนเป็น
ระวังระวัง
ไป
นักร้องไมโครโฟนปอปลา
เป็นนักร้องเป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
ปามี่ปามี่ปามี่
ปามี่ถูกต้องโอ้
เนี่ย แต่ถอดรองเท้า
โหต่อไปฮะปอปลานะฮะ
ปีนปีน
ไม่ใช่ปีน
ปายปีนปาย
ไม่ใช่ปีนไม่ใช่ปลาย
ปืน
เดาได้ฮะใช่
ปั่นปั่นปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานถูกต้องฮะคุณโอฮะ ต่อไปปอปลาครับ
เป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เป้า
ประหลัดขิกประหลัดขิก
ประหลัดขิกถูกต้อง ประหลัดขิกถูกต้องครับคุณโอได้ไปโอ้โหมันเดินมาชี้เม็ดมะม่วงเราเฉย อะไรฮะ
ปิ้ว
ถูกครับถูกครับ
ไปไหนแล้ว
โอ้ ปอปลาฮะ
ปากเมาดูมาปะปอปล่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร
หน้าหน้าปากหน้าหน้า
มีคำว่าหน้ามีคำว่าหน้าสามพยางค์เอา
ไม่ทีละคำไม่ทีละคำ
แปะหน้าแปะหน้า
no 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 no
ไม่ใช่ฮะ
ปะ
ประชิดหน้า
ไม่ใกล้ใกล้ใกล้เคียง
ปะหน้าประชันหน้าประชันหน้าประชันหน้า
ประจันหน้าถูกต้องครับ โอ้
รอแล้วรอ
มันวนเวียนอยู่กับแป้งปะหน้าอะไรสักอย่าง
ปาดคอ ปาดป่วย
ปาปา
ประหารชีวิต
ประหารประหารไม่มีชีวิตประหารถูกต้องฮะ
ประหารประหารประหาร
คำสุดท้ายฮะคำสุดท้าย คำสุดท้ายฮะไม่รู้ตาอะไร
เปียกปอนป่วยปล่อยว่าง
ดูนี่ดูนี่
ปล่อยว่าง เปล่า
อะไร
ปลุกปลุกปลุก
ถูกต้องฮะ จบฮะหมดครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้ยากอันนี้ยาก
โอ้ย
ถือว่าเป็นหมวดที่ยากนะฮะแล้วก็คำที่ให้มาเนี่ยยากเดี๋ยวอ่ะเชิญผู้แข่งขันประจำที่ก่อนเลยครับ
ประจำที่ฮะ
หมดเลยค่ะ
เอาละมาสรุปคะแนนกันครับ
ตอนนี้ทีมคุณวอนะฮะมีคะแนนทั้งหมดนะครับหกสิบสองคะแนน และ
ส่วนทีมผมฮะเมรินมีคะแนนอยู่ห้าสิบสามคะแนน พิเศษสุดๆนะครับสำหรับทีมที่ชนะในเกมนี้ผมมีรางวัลจะมอบให้เชิญหัวหน้าทีมออกมาได้เลยนะครับคุณวอนะครับ อ่ะเอารางวัลออกมาเลยครับเชิญครับ
เยอะมาก
นี่ครับอาราบัสกาแฟเอสเพรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้นะครับขอมอบให้กับทีมคุณโวเลย แล้วก็มี gift set นะครับ gift set ให้กับทีมทีมรองชนะใช่ไหมเชิญฮะเชิญฮะ เชิญตรงนู้นฮะ อ่ามอบไปเลยนะครับ เป็น gift set นะครับอาราบัสกาแฟเอสเพรสโซ่นะครับผสมน้ำมะพร้าวแท้นะครับขอมอบให้เหมือนกันนะครับอ่ะขอบคุณมากนะครับเชิญรับไปได้เลยขอบคุณนะครับ
เย้ ใครจะเข้ารอบแจ็คพอตพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
ส่วนดวลใบ้ไร้มือนะครับผมก็คือหมวดของมอม้าเนี่ยโหมันมันยังงงๆอยู่พอมาหมวดปอปาเนี่ยทีมผมบอกเลยว่าทุกคนทุ่มเทมากคือช่วยกันมากทำให้ทีมเราแบบว่าชนะขาดไปเลยครับผมอันนี้รู้สึกรู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในทีมของพวกเราด้วยครับ